ข้อที่ 38 นะครับ บอกว่า กิติแล้วก็สมานกับเพื่อนรวมกันทั้งหมดเลย 7 คนนะฮะไปเที่ยวต่างจังหวัด ค้างแรมที่บ้านพัก 3 หลังนะฮะหลังแรกเนี่ยจุได้ 3 คน หลังที่ 2 กับหลังที่ 3 จุได้ 2 อย่างละ 2 คนนะฮะ ซึ่งแต่ละหลังมีความแตกต่างกัน พวกเขาจึงตกลงที่จะจับสลากนะฮะว่าใครจะได้พักที่บ้านหลังใดนะฮะให้หาความน่าจะเป็นที่กิติและสมานเนี่ยจะอยู่บ้านหลังเดียวกันในหลังที่ 1 หรือหลังที่ 3นะฮะ ก็ความน่าจะเป็นอีกแล้วใช่ไหมความน่าจะเป็นก็มีสูตรเดียวบนโลกใบนี้นะฮะก็คือความน่าจะเป็นก็คือจำนวนของเหตุการณ์ที่สนใจ นะฮะส่วนด้วยจำนวนของ sample space นะฮะทีนี้เดี๋ยววาดรูปก่อน บ้านเนี่ยมี 3 หลังใช่ไหมหลังที่ 1เนี่ยจุ 3 คนนะฮะอันนี้คือหลังที่ 1 หลังที่ 2เนี่ย จุได้ 2 คน นะฮะหลังที่ 3 ก็ 2 คนอีกใช่ปะเรามาหาจำนวนของ sample space ก็คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะของการจัด 7 คนเข้าที่พักนั่นคือ NS นะฮะเราก็จะเรียกว่า NS นะฮะคือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่จัด 7 คนเข้าที่พัก อันนี้ 3 4 5 โอเคก็คือเอา 7 คนนะฮะยัดเข้ามาในห้องแต่ละห้องนี้นะฮะ มันคือเราสังเกตว่า ถ้าเกิดว่า คือเอา 7 คนใส่ในช่องนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นก็คือการเรียงสับเปลี่ยน 7 คนนั่นเองใช่ไหมคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 คนที่ 6 คนที่ 7ไงคือเรียงสับเปลี่ยน 7 คนเพราะฉะนั้นก็เป็น 7 factorial นะฮะแต่ว่า ใครที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันจะถือว่าเป็นของซ้ำนะฮะสมมุติ ในกในขอในคอมาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับนายขอในกในคอหรือนายคอในขอในกออะไรอย่างเงี้ยถือว่าวิธีเดียวกันเพราะอี3คนนี้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครที่อยู่บ้านหลังเดียวกันถือว่าเป็นของซ้ำหลังที่1มี3คนเพราะฉะนั้นมีสิ่งของซ้ำกัน3สิ่งวิธีการเรียงสับเปลี่ยนของซ้ำก็คือหักออกด้วยจำนวนที่ซ้ำนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันใครก็ตามที่มาอยู่ในหลังที่2นะฮะจะเป็นกขขกเป็นสิ่งเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นก็หักส่วนซ้ำออกไปก็คือ2 factorial อันนี้ซ้ำ2คนก็หารที่2 fact นะฮะอันนี้คือ ns นะฮะ คิดเลขออกมานะฮะก็เป็น7 7 fact ก็คือละ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3 fact ใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วย3 fact 2 fact 2 fact อันนี้3 fact 3 fact ตัดกัน 2 2 4เพราะฉะนั้นก็คือ 6 5 30 30คูณ7 210โอเค ต่อมาหาเหตุการณ์ต่อนะฮะจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจก็คือเหตุการณ์ที่กิตติสมานอยู่บ้านพักหลังเดียวกันไม่หลังที่1ก็หลังที่3นะฮะ ก็ดูเลยละกัน NE คือเหตุการณ์ที่สนใจใช่ไหมสมมุติ กรณีแรกก็คือกิตติกับสมานเนี่ยเข้าไปอยู่ในหลังที่1ก่อนนะฮะสมมุติว่ากิตติกับสมานเข้าไปหลังที่1เพราะฉะนั้น2คนนี้อยู่แล้วใช่ไหมคนที่เหลือก็ทำการสับเปลี่ยนซะสิมีกี่ที่1 2 3 4 5ก็เป็น5 factorial นะฮะหลังที่1มีว่างที่เดียวเพราะฉะนั้นมีแค่1สิ่งที่เป็นของซ้ำหลังที่2 2สิ่งนี้ก็ยังถือเป็น2ซ้ำเป็นสิ่ง ก็เป็น2 factorial นะฮะอันนี้หลังที่2หลังที่3 2คนที่อยู่หลังนี้ถือเป็นของซ้ำก็หารด้วย2 fact ใช่ไหม อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่กิตติกับสมานนะฮะไปอยู่ในบ้านหลังที่3ก็ สมมุติว่ามันเข้ามาอยู่ ปึ๊บนะเพราะฉะนั้นที่เหลือทั้งหมด นะ ที่เหลือทั้งหมด ถือว่า ต้องทำการเรียงสับเปลี่ยนใช่ปะก็มีที่ทั้งหมดกี่ที่1 2 3 4 5 5ที่เพราะฉะนั้นเรียงสับเปลี่ยนก็คือ5 factorial แต่บอกแล้วใครที่อยู่บ้านหลังเดียวกันถือเป็นของซ้ำนี้3ที่ก็เป็น3 fact อันนี้2ที่ก็เป็น2 fact นะฮะ ก็คิดเลขออกมานะฮะ5 fact ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2 fact ส่วนด้วย เจ้าตัวล่างนี้คือ2 fact คูณ2 fact ใช่ไหม ก็คือ2 fact 2 fact แล้วก็บวกกับ5คูณ4คูณ3 fact นี่คือก้อนหลังแล้วนะแล้วก็ส่วนด้วย3 fact 2 fact นะฮะ2 2 2 fact เป็น4ก็ตัดกัน นะอันนี้3 fact 3 fact ตัดกัน2 fact ตัดกับ4เหลือ2เพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่เนี่ย5คูณ3 15นะฮะ15คูณ2ก็เป็น30บวกกับอีกก้อนหนึ่งข้างหลัง5คูณ2เป็น10ก็เป็น40เพราะฉะนั้น NS คือ210 NE นะฮะคือ40 PE ก็คือ NE ส่วน NS ใช่ไหมก็ตั้งหารเลยนะฮะ NE ก็คือ40 NS 210ก็เป็น4ส่วน21นะฮะก็ตอบตัวเลือกที่1